เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณกำภูเขาถือธูปไว้ในมือ
อ้าวเดี๋ยว
<laughs> ทำไมคะ
ไฟแช็ก ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะฮะไหว้ปู่ย่าตายาย ที่ล่วงลับไปแล้ว
ยังไม่เคยไหว้เลยเหรอแต่มาอยู่นี่
ก็ อาจจะไหว้เจ้าที่เจ้าทางแต่อาจจะไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ให้ไหว้ซะหน่อย
อืมใช้ธูปหนึ่งดอก
มีเวลาก็ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
อ
อะไรต่างๆเพื่อความสุขความเจริญ
ื ม อืม
อืม
โอ้โหบ้านใหม่แล้วยังไฟแช็กใหม่อีกนะคะ
อืม ขอบคุณครับ
คือที่ผ่านมามีอะไรเหรอคะทำไมถึงจะต้องทำ
โอ้ยก็ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับบางทีก็อาจจะ พ่อแม่ไม่ค่อยสบาย ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย จุดธูปเทียนบอก
ทราบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยเนาะ
ครับ จ้ะ <laughs> มีบ้าง
อืม อืม
เออ
สบายใจไหมคะ
ครับสบายใจครับ
อืม
เดี๋ยวเรามีเวลาเราก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ นะครับ เอ่อ ดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณนะครับดวงวิญญาณปู่ย่าตายาย นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นะครับที่สิงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง นะครับสถานที่แห่งนี้นะฮะ
ไปไหน ที่เป็นเวลายามค่ำคืนนี่ใกล้จะมืดแล้วนะคะ
นะ
ตรงนี้ก็มองเห็นทุ่งนา ใบเขียวมากเลยมองไกลๆเนี่ย วิวตามยามเย็นยามเย็น
ยามเย็นมีความสุขนะรัชนี แล้วก็เช้าเช้าก็มีความสุขแล้วดูโอ้ย สวรสเรางามงาม แต่ว่ามันยังไม่เห็นลูกเลยเนาะ
มันเป็นตัวผู้ตัวเมียอะไรหรือเปล่า ใช่ไหม
มันเคยมีดอกแล้วมันก็หายไปแต่มันไม่มีผล
อ๋อดอกร่วงไปเลย
ใช่
ยอดงามงามดูนะคะ
เอองามจริงๆอ่ะถ้าเด็ดกินกับน้ำพริกได้คงเด็ดแล้วอ่ะ นะ งามอีหลีหรอ
สาวรส นี่ค่ะก็เป็นระเบียงบ้านนะคะที่สามารถนั่งชมวิว รับลม เย็นๆฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ตากแหของตะแหวงนะคะ เป็นไงคะโอ้ยฟินเวอร์ฟินเวอร์
แม่ทุ่งข้าวเรานี่มันเขียวงามนะเนี่ย
เขียวเนอะแต่ไม่รู้ข้าวหรือกก
เออต้องดูไกลๆนะ ไปดูใกล้ๆปนกันกกกับข้าวอันไหนไม่รู้มากกว่ากัน
<laughs> รู้สึกกกจะงามกว่านะ
เออ
ได้ข่าวมาว่ากกเนี่ยชาวบ้านเขาจะใช้วิธีฉีดยาฆ่าหญ้าแต่ว่าแรงคุณกำภูเขาจะไม่ใช้ยาคอยดูว่า กกกับข้าวอะไรเนี่ยมันจะแซงกันนะ
เออ
ไปดูใกล้ๆรู้สึกใบกกนี่จะเขียวอือเลยอ่ะ
เขียวมาก
ใบข้าวจะออกอ่อนๆหน่อย
ครับเริ่มจะสู้ไม่ได้ว่างั้น
เริ่มจะโตกันไม่ทันแล้วนะคะ เหมือนจะเป็นกกมากกว่านะพี่กำภู
เดี๋ยวเราจะต้องมีมหกรรมถอนต้นกกกัน
ถอนไม่ได้แล้ว
ถอนกกค่อยๆถอนไป
ถอนได้ไหม
ได้ถอนไป
ถอนได้เหรอมันจะเหยียบเข้าไปยังไงมัน
ถอนไม่ได้เราก็ใช้กรรไกรไปตัด
อืม เหรอ
ทำได้ทุกอย่าง
อ่า เดี๋ยววันนี้วันนี้มืดแล้วไปปูที่นอนดีกว่า
อ่ะนอนเต็นท์นอนเต็นท์
ไปไปปูที่นอนไม่จะปูที่นอนในห้องนี้
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวไปดูวิธีการปูที่นอนนอนนะคะ
เออ
แต่นอนไม่ไหว
นี่นะคะพอตกค่ำนะคะพนักงานกางมุ้งค่ะพี่ริน <laughs> แผนกกางมุ้งนะคะ
อันตอนนี้มันอากาศมันลอยครับตอนนี้เต็น
อากาศร้อนไม่ไม่กางเต็นท์เหรอพี่ริน
ไม่เต็นไม่ไหวแล้วพี่โจบอก
เต็นท์ไม่ไหวแล้วอันนี้ที่นอนใครคะ
ห้องพี่โจครับ
พี่โจ้กัมพูนอนตรงนี้เหรอ ว้าวเห็นไหมคะระเบียงระเบียง นี่ค่ะ มุ้งสีชมพูอ่องต่องเลยนะคะ โอ้ แล้วก็มองออกไปก็นั่นค่ะเห็นทุ่งนา
ธรรมดาจะนอนเต็น
นี่ค่ะ พี่สำรินก็ กาง มุ้งให้นะคะโอ้ดูสิ น่าเอ็นดู ดูแลอย่างดี นี่เราอยู่ข้างบนนะคะเราก็จะเห็นเหตุการณ์ข้างล่างทั้งหมดเลย นี่ค่ะที่นอนเขาก็จะมีผ้าปูที่นอนมาปูอีกทีนึง อาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายนะคะเพราะว่าต้องเที่ยวเก็บเที่ยวปูนะคะ เนื่องจากบ้านนี้เขาทำห้องแค่สองห้องแต่ว่าทำนอกชานเยอะ หรือว่าระเบียงเนี่ยทำเยอะหน่อย ทีนี้ไม่ต้องนึกภาพตอนฝนตกลมสาดกลางคืนหน้าฝนนะคะ
อะไรคนตรงนี้ที่ว่า
<laughs> เปียกหมดละค่ะแถวนี้ค่ะ หลังคาสูงๆอย่างนี้โดนหมดละค่ะ ก็ ต้องหาวิธีนอนกันใหม่นะคะหน้าฝน อันนี้เป็นผ้าปูที่นอนแล้วก็ผ้าห่มนะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็น ประมาณสักเกือบสองทุ่มแล้วนะคะสองทุ่มนิดๆอากาศเริ่มเย็น ที่นี่ก็เป็นการนอนแบบลูกทุ่งจริงๆนะคะนอนมุ้งสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควายหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อ่านี่คือที่นอนของกำภูนะคะ อ่า คราวนี้ก็มาดูที่นอนรัชนีบ้างค่ะ นี่ ห้องนี้ก็เป็นของเรานะคะ ห้องกว้างเป็นของเรา แต่ยังไม่ได้ปู เราก็จะมี ถุงนี้ นี่ ถุงนี้ เป็นถุงที่ใส่ผ้าปู เราก็จะมีผ้าปูที่นอนที่เราเอามาไว้เป็นของเราเองนะคะ แต่ที่นอนเนี่ยก็จะเป็นฟูก นี่ เป็นฟูก เอาเสื่อปูก่อนชั้นหนึ่ง แล้วก็ปูด้วยฟูก แล้วเราจะเอาผ้าปูที่นอนปูอีกทีหนึ่งนะคะ และนี่ค่ะกันยุง จริงๆอ่ะไม่กางมุ้งก็ได้แต่ว่า ยุงเนี่ยจะมาตอนประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม และอีกช่วงหนึ่งก็ประมาณตีสี่ถึงตีห้า ถ้าเราไม่กางมุ้ง ตีสี่ตีห้าเราจะต้องตื่นนะคะ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ แล้วก็ผ้านวมควรจะมีนะคะเพราะดึกๆหนาวมาก นี่ค่ะก็จะมีหมอนอีกหนึ่งใบตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกางมุ้งกันนะ มุ้งสีชมพูค่ะบ้านนี้นิยมมุ้งสีชมพู นึกถึงสมัยเด็กๆเนาะ เด็กๆเราก็นอนกางมุ้งอย่างนี้แหละ แต่แม้แต่ปัจจุบันอยู่ตามต่างจังหวัดเราก็กางมุ้งอยู่นะ เพราะว่ามัน แหม ใครจะมีมุ้งลวดเนาะต่างจังหวัดอะ ไม่มีหรอกมุ้งลวดอะ น่าจำเอานะคะสีเหลืองมันจะอยู่มุมซ้าย ด้านล่าง ต้องกางทุกวันน่ะ โอ้ยผิดทาง ผิดด้าน นี่ต้องอย่างนี้ไหม เฮ้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเอามุ้งเนี่ย ตลบไว้กับขอบ ขอบที่นอนนะคะ เรามีพัดลมตัวเล็กๆตัวหนึ่ง เพราะว่าตอนหัวค่ำอ่ะ บางทีขี้ร้อน เก็บขอบมุ้งไว้กับเสื่อนะคะ อันนี้ก็พัดลมก็จะตีนะ <sighs> เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่นอนน่านอนไหมคะ หลับดีดีที่นี่ นอนสบาย อากาศดี <sighs> ไม่ต้องมีแอร์ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านฝันดีนะคะ